แม็ก liner เขาไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะ เป็นตัวแบบใหม่นะ ลูกค้าขาจะมีตัวนี่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกรอบนะ หุ้มอยู่ตรงนี้ด้วยกระบะพันแกร่งมีเข้ามาแล้วค่ะ ลูกค้าขากับคันนี้เลยกระบะ Ford Ranger นะคะโฉมปี 2023 เครื่อง 2,000 เทอร์โบคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยสุดๆเลยนะ ได้เข้ามานะคะ เป็นตัว XL Highlander ค่ะ ลูกค้าขาที่สำคัญไมล์ 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ สวยถูกใจแน่นอนค่ะโฉมใหม่สีดำเดิมๆทั้งคันเลยกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำเนาะโลโก้ชัดๆเลย ตัวไฟใหม่นะคะ ลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าสวยถูกใจหน้าหล่อๆโฉมปีใหม่ minor change คันนี้เลยค่ะ ลูกค้าขามาพร้อมกับแม็กขอบ 16 นะคะแล้วก็เป็นแม็กเดิมจากศูนย์ด้วยนะคะ เป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบค่ะ ลูกค้าขาตัวนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง สีดำทั้งคันเลยนะ และที่สำคัญนี่ติดตัวกันศาสตร์ตัวนี้นะคะ ด้านบนมาจากศูนย์แล้วนะคะ ที่สำคัญเป็นตัวยกสูง มีบันไดขึ้นข้างเรียบร้อยและที่สำคัญตัวนี้เป็นแบบ Open Cab ด้วยนะ เดี๋ยวเราดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่า ในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่เลยไฟเดิมๆโลโก้ชัดๆนะ ลูกค้าสำหรับตัวนี้นะคะ และที่สำคัญแม็ก liner เขาไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะ เป็นตัวแบบใหม่นะ ลูกค้าขาจะมีตัวนี่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกรอบนะ หุ้มอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ลูกค้าขาดีไซน์มาสวยมาก และที่สำคัญออปชั่นภายในมาแบบว่าล้นๆล้ำๆแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่าคันนี้ให้ออปชั่นอะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะว้าว เรามาดูคันนี้กันบ้างดีกว่า ลูกค้าภายในนะคะ บอกเลยว่าสวยถูกใจคุณลูกค้าแน่นอนนะคะรถกระบะที่ดีไซน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะ ลูกค้าดูจอเหมือนรถเก๋งพรีเมียมเลยสำหรับคันนี้นะคะ ที่สำคัญด้านหน้าอายนี่พวงมาลัย multifunction นะคะ สีดำไม่ช้ำไม่โทรมนะคะ พร้อมโลโก้ชัดๆเลยลูกค้าขาไมล์หมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ตัวจอขนาดใหญ่ตรงกลางนะคะ ที่สำคัญกำลังเครื่องดีด้วยนะ 2,000 ขับสนุกแน่นอนได้เข้ามานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะ manual 6 speed คันนี้นะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าขับสนุกเร้าใจแน่นอนนะคะ กรุงเทพได้ต่างจังหวัดดีเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ มีที่พักแขนมาให้เรียบร้อยค่ะ จุดเสียบนะคะ power outlet ด้านในมีให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็นี่สล็อตแอร์ 4.4 มุม ดีไซน์มาสวยทันสมัยมากลูกค้าค่ะชอบมากๆในส่วนของฟังก์ชันที่เขาให้มาสำหรับตัวกระบะฟอร์ดคันนี้นะ ลูกค้าช่องใส่ของด้านล่างนะคะ สะอาดเรียบร้อยนี่เลย แล้วก็ที่สำคัญตัวเบาะบ้างดีกว่า เป็นเบาะผ้า standard จากศูนย์นะคะ ไม่ช้ำไม่โทรมเลยคันนี้ได้ไปนะ ไอบอกเลยเทียบเท่าป้ายแดงเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าลูกค้าได้ในราคามือสองนะคะ ระบบไฟระบบแอร์ก่อนออกมีการตรวจเช็คให้ เดี๋ยวเราลองนั่งดู feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะตัวนี้เลยลูกค้าขามันจะได้เข้ามาเป็นตัว Open Cab นะคะ แล้วก็ที่สำคัญด้านหลังนี่เขาให้มาเป็นเบาะหนังนะ แล้วก็ที่สำคัญจะมีตัวซับด้านหลังด้วยนะคะ นั่งทางไกลไม่ปวดเมื่อยแน่นอนลูกค้าสามารถใส่ของนะคะ ด้านใต้เบาะนี้ก็ได้ด้วยนะ ลูกค้าบอกเลยว่าห้องโดยสารไม่ได้คับแคบจนเกินไปใครที่เน้นจุของด้วยจุคนด้วยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานนะคะ ไอ้บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ในราคาพิเศษด้วย 439,000 บาทโฉมปี 2023 นะลูกค้าคันนี้ไม่หมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะคะ แน่นอนว่าลูกค้าประหยัดไปหลายแสนเลย ใครที่สนใจนะ เข้ามาชมรถได้เลยที่ดิมคา by กฤษฎากู๊ดคาร์หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะไอดิมคาหรือไอรถมือสองยังไงฝากฟอร์ดคันนี้ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย